บทที่สิบเจ็ดนิสัยเสียสมชื่อ เธอผละริมฝีปากออกเมื่อเขาผ่อนคลายใจของเธอยังเต้นแรงไม่หายกำลังจะต่อว่าเขาด้วยเสียงคุณแต่เขากลับหลับตาแน่นเหงื่อผุดซึมออกมาจากขมับสีหน้าซีดเผือดอย่างคนที่ยังอยู่ในอาการเพ้อ คุณไม่ได้รู้ตัว เธอพึมพำเหมือนถามเขาแต่ไม่ได้คาดหวังคำตอบในใจกลับเต้นแรงด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่กล้าสัมผัส เป็นไปได้ไหมว่าจูบนั้นไม่ใช่แค่ละเมอ เป็นไปได้ไหมว่าเขาตั้งใจ แม้ว่าเธอจะเป็นถงถงคนใหม่แต่วิญญาณของเธอก็ไม่ใช่เจ้าของร่างเดิมอีกต่อไป แต่สัมผัสเมื่อครู่คล้ายกำลังจะปลดเปลื้องความรู้สึกและความลับในตัวของเธอ รสจูบที่เธอเคยฝันมันไม่น่าจะเป็นไปได้สักนิด เธอยกผ้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าผากเขาช้าๆแผ่วเบากว่าครั้งแรกเหมือนกำลังรบกวนเขาให้น้อยที่สุดไม่รู้ว่าทำไมต้องใส่ใจขนาดนี้ทั้งที่ยังไม่ได้ตกลงราคารักษากันด้วยซ้ำแถมยังโดนขโมยจูบแต่เธอกลับดูแลเขาดุจคนสำคัญของเธอ หรือไม่แน่เขาอาจกลายเป็นคนสำคัญขึ้นมาโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำแต่ไม่น่าจะใช่น่ะไม่ใช่เด็ดขาด เธอส่ายหน้าแล้วก็วางผ้าเช็ดหน้าเขาไว้ในอ่างน้ำที่ได้รับจากคนของเขาจากนั้นก็เดินออกมาที่ประตูแต่ว่าคุณซินลู่ก็ยืนอยู่พอดี หวังว่าเขาจะไม่เห็นภาพเมื่อครู่นะ เธอหน้าแดงและพยายามเก็บอาการร้อนตัวเอาไว้ให้มิดชิดไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น ผมจะส่งคุณกับเหล่าน้องสาวคุณกลับไปก่อนทางนี้เดี๋ยวคุณชายรองจะมาจัดการที่เหลือส่วนเรื่องสร้างห้องเพิ่มด้านหลังร้านยาตระกูลหวัง น่าจะดำเนินการไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับถงถงได้แต่กระพริบตา นี่ผ่านไปครึ่งวันห้องที่ต่อเติมด้านหลัง ทำมาได้ครึ่งหนึ่ง อำนาจเงินของตระกูลหานเสกได้ทุกอย่างจริง ค่ะเดี๋ยวฉันจะกลับไปก่อนระหว่างนี้นอกจากคุณฉันหวังว่าจะไม่มีใครเข้าห้องนี้อีก เป็นไปได้เปลี่ยนคนทั้งหมดที่นี่ก็จะสอบสวนอีกทีดีกว่านะคะ เธอแนะนำเขาสั้นๆแต่ทำให้ซินลู่ฉุกคิดพลางมองผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหากตอนที่พาคุณชายออกไปถือโอกาสเปลี่ยนตัวคนทั้งหมดมันก็จะดีเหมือนกัน จนเขาต้องจับตาเธอให้ดีแล้วคำแนะนำนี้ไม่เหมือนเป็นแค่เจ้าของร้านยาสมุนไพรสักนิด เธออ่านเหตุการณ์ขาดจนดูเหลือเชื่อหรือว่าอาจจะบังเอิญ เสี่ยวหมีกับอาเลยเดินเล่นรอบๆคฤหาสน์โดยมีคนของหาดวี่เหิงคอยดูแลอยู่ตลอดโดยเฉพาะบ่อปลาสีสันงดงามนี้ทำให้เสี่ยวหมิงชอบเป็นพิเศษ นี่อาเลยบ้านเราจะเลี้ยงปลาแบบนี้ได้ไหมล่ะหมิงอยากจะมีบ่อปลาที่บ้านเหมือนกัน เสี่ยวหมิงว่าพลางมองด้วยดวงตาเป็นประกาย น่าจะได้ละมั้งต้องถามพี่ถงก่อน เอาไว้หมิงเก็บเงินได้แล้วจะช่วยพี่ถงสร้างบ่อปลา เสี่ยวหมิงเอามือเท้าแก้มแล้วก็มองอย่างวาดฝัน แต่นั่นกลับทำให้อย่างเลยคิดอยากจะช่วยพี่สาวทำงานให้มากขึ้นจะได้ไม่เหนื่อยถงถงเดินออกมาตามเด็กๆกลับบ้านแต่ขากลับคุณซินดูไม่ได้ไปส่งเพียงแค่บอกว่าจะจัดการเปลี่ยนแซ่ทั้งสามคนแล้วจะนำทะเบียนบ้านใหม่พร้อมกับคูปองไปให้พรุ่งนี้เช้า โอ้โหพี่ถงแค่เปลี่ยนแซ่ก็จะได้คูปองเพิ่มแล้วหรอ เสี่ยวหมิงมองดูคูปองของตนเองที่ได้รับจากคุณลุงฟานยังมีพอให้ซื้อของทั้งเดือนก็ยังไหว ไม่รู้สิหากคุณซินดูบอกว่าได้ก็คงจะได้ถงถงเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับระเบียบการแจกคูปองนะ รู้เพียงว่าจำนวนคนมีเท่าไหร่ก็จัดสรรคูปองให้เพียงพอในการซื้ออาหารของแต่ละครอบครัวเท่านั้น ว้าวอย่างนั้นหมิงก็จะมีคูปองซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้วใช่ไหมพี่ถง หมิงขอคูปองซื้อเสื้อผ้าหน่อยสิ เธอลืมเรื่องเสื้อผ้าของเสี่ยวหมิงไปได้อย่างไร เช่นนั้นก็ควรจะไปซื้อทั้งของเสี่ยวหมิงแล้วก็อย่างเลยด้วยดีกว่า คุณช่วยส่งพวกเราที่ห้างตระกูลอินหน่อยได้ไหมคะฉันจะไปซื้อของที่นั่น ได้ครับคุณหนูถงถงเดี๋ยวกระผมจะไปส่งแล้วรอรับกลับนะครับไม่ต้องเป็นห่วงถงถงไม่ชินที่ต้องมีรถคอยรับคอยส่ง มันดูเหมือนว่าเธอมีอภิสิทธิ์เหนือใคร ยิ่งเมื่อรถมาจอดที่หน้าห้างสรรพสินค้าทำให้เธอต้องเห็นสายตามากมายจ้องมองมาอย่างเธอ นั่นว่ากันว่าเป็นรถตระกูลหาล่ะสัญลักษณ์แบบนี้ต้องเป็นคนสำคัญในตระกูลเชยระเธอฉันเคยเห็นครั้งหนึ่งตอนที่คนของตระกูลหานมาตรวจการค้าที่นี่ เสียงนั้นเข้าหูเธอโดยไม่ตั้งใจแต่เธอก็เก็บข้อมูลเอาไว้อย่างดี ที่ข่าวเรื่องคุณชายรองหานมาตรวจร้านค้าแทนภรรยานะหรือเธอว่าคุณชายบ้านนี้คลั่งรักกับทุกคนไหมใช้ละอิจฉานนานๆเธอนั้นได้สามีดีชุรา นานๆชื่อนี้สะดุดหัวน้องโถยังจังเธอเป็นใครมาจากไหนเธอก็พอจะรู้มาบ้างเพียงแค่อ่านผ่านไป แต่ไม่เคยฉุกคิดเลยว่าชื่อของเธอคนนั้นดูน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว อย่างเลยปกติซื้อเสื้อผ้าไปร้านไหนกันถงถงไม่ค่อยได้มาที่ห้างนี้เท่าไหร่ตลอดตั้งแต่ที่แม่เสียชีวิตเธอเป็นเด็กสาวที่ต้องทำงานหนักมากๆจึงไม่แน่ใจว่าตอนนี้ร้านเสื้อผ้าเด็กเขาซื้อกันร้านไหน มีร้านเสื้อผ้าตระกูลหลิวเปิดใหม่ผ้าเนื้อดีราคาไม่แพงแล้วก็มีหลายแบบให้เลือกแถมยังเป็นน้องสะใภ้คุณชายใหญ่หานที่เปิดร้านนี้ อย่างเลยคือแหล่งข้อมูลชั้นดีของเธอเลยเชียวล่ะเรื่องเกี่ยวกับในสังคมตอนนี้เห็นที่ต้องพึ่งพาเขา ก็อย่างว่านั่นแหละพอเฮงซวยรังเกียจเธอจึงไม่เคยเธอไปออกงานด้วย เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเธอเลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ งานก็ไปร้านนั้นกันเถอะ เธอว่าพาเดินตามอย่างเลยที่รู้เส้นทางในห้างดีแต่นั่นก็อยู่ท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ที่มองมาที่เธออย่างสงสัยตั้งแต่ลงมาจากรถของตระกูลหานจนกระทั่งเข้ามาในร้านแห่งนี้ ทำไมทุกคนถึงมองอย่างนั้นล่ะถงถงเป็นคนหูตาไว สังเกตอะไรที่ผิดปกติได้ไวอยู่แล้วเธอคิดว่านี่ไม่ปกตินะหมิงต้องหล่อจนสะกดสายตาทุกคนแน่ๆ เสี่ยวหมิงว่ายังหลงตัวเองนั่นทำให้อีกสองคนส่ายหน้า อย่าหลงตัวเองให้มากนะเจ้าหมิง อย่างเลยว่าแล้วไปจับมือเจ้าเด็กอ้วนให้เดินตามไปเร็วๆอย่ามัวแต่ดูโน่นดูนี่ จนกระทั่งถึงร้านขายเสื้อผ้าตระกูลหลิวเสื้อผ้าที่ทออย่างดีและตัดเย็บอย่างทันสมัย นั้นถึงได้รู้ว่าที่จริงแล้วคนทั้งห้างนั้นอยากรู้ว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ นั่นอย่างเลยนั่นนายหรือมากับใคร เย็นเสียสหายที่ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ของเขาเอ่ยทักทำให้เขาต้องหันไปยิ้มให้ก่อนจะตอบคำถาม พี่สาวกับน้องชายน่ะ นั่นพี่สาวที่โดนไล่ออกจากตระกูลน่ะหรอฉันก็พอเข้าใจนะส่วนนั่นน้องชายนายพ่อนายมีรุ่งแต่เมื่อไหร่กันถงถงเห็นหน้าน้องชายรับรู้ได้เลยว่าเขาไม่พอใจ ยิ่งเห็นกำหมัดแบบนั้นก็รับรู้ว่าอยู่โรงเรียนเขาต้องโดนดูถูกสารพัดแน่ๆจนนึกอยากสั่งสอนซะหน่อย แล้วนี่นายชื่ออะไร เย็นเสียอะไรล่ะที่จริงคนที่โดนไล่ออกจากบ้านไม่มีสิทธิ์มาถามชื่อฉันต้องโตแบบนี้หรอกนะจะบอกให้พ่อฉันน่ะมียศพันตรีเธอต้องเจียมตัวเสียบ้าง ส่วนนายดีใจแล้วไม่ใช่หรอที่พี่สาวพ้นไปจากบ้านได้ตระกูลกู้จะได้มีแค่เพียงนายคนเดียวไงอย่างเลย ใบหน้าของหยางเลยมืดดำลงอีกสามส่วนแต่คนที่ทนไม่ได้ไม่ใช่ถงโถและหยางเลยแต่เป็นเจ้าเซียวหมิง เฮ้อหมิงก็คิดว่าคุณชายสูงส่งจากที่ไหนที่แท้คุณชายตระกูลเยี่ยนที่มีนิสัยเสียสมชื่อเยี่ยนเสียที่ย่อมาจากนิสัยเสียน่ะสิ จะบอกอะไรให้นะหมิงน่ะไม่ได้เป็นลูกตระกูลใหญ่โต ยังรู้ว่ามารยาทสะกดยังไงหมิงจะไม่ทนให้ใครมาดูถูกครอบครัวของหมิงหรอกนะ นี่ไอ้เจ้าเด็กปากเสียแกกล้าว่าฉันงั้นหรอ ใช่แล้วจะทำไมไม่ใช่เราจะทำไม ฉันก็จะสั่งสอนแกไงล่ะนี่จับไอ้ตัวไอ้เด็กนั่นไว้นะฉันตบปากมันสั่งสอนจะได้รู้ว่าบ้านนายพันตระกูลเยี่ยนลบหลู่ไม่ได้ เสี่ยวหมิงกลัวที่ไหนปั้นแขนเสื้อขึ้นรอวางมวยอยู่แล้วแต่ถงถงรั้งเอาไว้ก่อน เสี่ยวหมิงอย่าเอาพิมพ์เสียนไปแลกกับขยะ เธอไม่คิดว่าจะต้องเปลืองน้ำลายกับเด็กนิสัยไม่ดีอย่างเยี่ยนเสีย อย่างที่เสี่ยวหมิงบอกนิสัยเสียสมชื่อ นี่พวกแก ด่าฉันแล้วจะเดินกลับไปง่ายหรือไงไม่มีทางหรอกหากวันนี้ฉันไม่ได้เอาเลือดปากไอเด็กอ้วนนั่นออกอย่าเรียกฉันว่าเยี่ยนเสีย งั้นเรียกว่าอะไรล่ะเด็กนิสัยเสียกันสิ เสียงนั้นทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นหันไม่มองไปตาเดียวไม่รู้ว่าเขายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ทว่าเขาออกตัวแทนเด็กสามคนนี้ บทที่สิบแปดผู้พันเยี่ยนควรสั่งสอนให้ดีถงถงหันไปทางต้นเสียงที่กำลังดึงดูดทุกสายตาเมื่อเห็นที่มาของประโยคเมื่อครู่ทำให้เธอขมวดคิ้วสงสัยแต่ทว่ากลับไม่ได้แปลกใจเสียทีเดียวนะกับคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ฝีเท้านิ่งๆแต่ทว่าหนักแน่นของผู้ชายในชุดเครื่องแบบทหารเต็มยศเดินมาพร้อมกับรัศมีสง่างามและหน้าหวั่นเกรงแต่แววตากลับประหลาดใจเมื่อมองเธออยู่คล้ายกับรู้จักก็ไม่ใช่เคยพบก็ไม่เชิงสีหน้าของเขามองเธอด้วยความสุภาพและก็ให้เกียรติไม่เหมือนเจ้าเด็กนิสัยเสียนั่น นายพลลี เย็นเสียถึงกับชะงักค้างเอ่ยเรียกเสียงแผ่วเพราะว่านี่คือเจ้านายของพ่อตัวเอง เขาตามพ่อไปงานในสโมสรทหารบ่อยครั้งและนายพลลีคือคนที่ทุกคนต้องเคารพ แต่เมื่อครู่เขาบอกว่าตนคือเด็กนิสัยเสียใช่ไหมพ่อเขาต้องตีเขาตายแน่ๆรู้จักฉันด้วยนี่หลี่เหวินอี้ยกยิ้มเทียมบนใบหน้าแต่แววตาพร้อมเชือดคอคนที่ขัดใจ เขามองเจ้าเด็กสามหาวที่ยืนด่าคนไปทั่วเปล่าๆแล้วก็นึกถึงผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเอง วันนี้เป็นวันอาทิตย์คงจะมากับครอบครัวสินะ แล้วผู้พันเยี่ยนเล่าไปที่ไหนกัน เยี่ยนเสีย ที่ไม่อยากพ่อเขารู้เรื่องนี้ยืนอ้ำอ้ำอึ้งไม่กล้าพูดอะไรแต่ทว่าเจ้าเด็กอ้วนสามหาวที่ด่าเขาเมื่อครู่กลับเอ่ยขึ้นมาก่อน ว่ายังไงล่ะเมื่อครู่นายบอกเองไม่ใช่หรือไงว่าพ่อนายใหญ่คับเมืองแล้วตอนนี้ปากออกมาอะไรอยู่เล่าไม่เห่าออกมาเหมือนเมื่อครู่เรา เซียวหมิงตะโกนสวนออกไป เซียวหมิงไม่ยอมหรอกนะเมื่อกี้ด่าพี่ถงกับด่าอะไรของเขาเขาไม่ยอมเด็ดขาดเรื่องนี้ต้องได้ถึงบิดาถึงจะพอใจ แต่ว่าบิดาเจ้าเด็กนี่ไปที่ใดกันไม่รู้จักสั่งสอนลูกชายงานยุ่งมากขนาดนั้นเลยหรือไง หรือว่าที่บ้านเลี้ยงด้วยคนรับใช้ที่นิสัยไม่ดีลูกถึงได้น่ารังเกียจขนาดนี้ หุบปากเจ้าเด็กอ้วน <laughs> มาบอกให้หมีหุบปากว่างๆก็ไปร้านขายยาตระกูลหวังเลยนะเดี๋ยวจะให้พี่ถงจ่ายยารักษาปากเสียของเจ้าซะ หากปากอยากเก็บไว้กินข้าวก็ไม่ควรพูดจาว่าร้ายคนอื่นสิ ชิ เสี่ยวหมิงเท้าเอวชี้นิ้วสั่งสอนนั้นทำให้สองพี่น้องอมยิ้มเหมือนว่าเจ้าเด็กน้อยนี่โตเกินวัยไปมากแต่เรื่องออกปากสั่งสอนแทนพวกเขาสองคนต้องยกให้เลย นั่นน่ะสิผู้พันเดียนไปที่ใดกัน ยังไม่มีใครไปตามมาพบฉันอีกหรือ หลี่เหวินอี้ไม่อยากปล่อยให้เรื่องนี้จบง่ายๆเพราะว่าเจ้าเด็กไม่รู้จักโตคนนี้กล้าอ้างอำนาจทหารมาข่มขู่ทุกวันนี้ประชาชนก็เดือดร้อนมากพออยู่แล้วแต่ยังไม่มีใครกล้าพูดถึงผู้พันเยี่ยนแต่บอดี้การ์ดของคุณชายใหญ่หานก็เดินเข้ามาด้านหลัง ก่อนที่จะเอ่ยขึ้น ผู้พันรีขอรับหากคุณหนูถงกับคุณชายทั้งสองมีปัญหาอะไรเชิญไปพบคุณชายรองหานได้เลยนะครับคุณชายใหญ่หานสั่งเอาไว้ คำว่าพบคุณชายรองหานเท่ากับว่านี่เป็นคนของตระกูลหานหลี่เหวินอี้มองทั้งสามคนอีกครั้งก่อนจะเพ่งสายตาไปยังกลุ่มคนมาใหม่ ผู้พันเยี่ยนรู้ว่าลูกชายตัวเองเข้าไปร่วงเกินคนที่ไม่ควรร่วงเกินเข้าเขาจึงรีบวิ่งมาทันทีหลังจากดูนาฬิกากับลูกสาวอยู่ที่ร้านนาฬิกา เมื่อมาถึงเห็นเยี่ยนเสียยืนหน้าซีดเพราะกับนายพลหลี่เขาก็ไม่รีรออีกต่อไป รีบทักทายท่านนายพลทันที สวัสดีครับท่านนายพล ผู้พันเยี่ยนเดินเข้ามาทักทายก่อนจะโค้งตัวทำความเคารพผู้บังคับบัญชาของตนเอง ผู้พันเยี่ยนมาก็ดีแล้วฉันกำลังรออยู่พอดี เยี่ยนเสีย ทำหน้าคล้ายจะร้องไห้ออกมารอมารอเขาไม่คิดเลยว่าวันนี้ฉีกหน้าอยากเลิกกับพี่สาวจะมีเรื่องกระทบไปถึงคุณพ่อปกติตระกูลเยี่ยของเขาไม่เคยต้องก้มหัวให้ตระกูลกู้ด้วยซ้ำเยี่ยนเซียนมองภาพเหตุการณ์ตรงหน้าพบว่านั่นคือสหายเก่าอย่างกู้ถงถงกับน้องชายแล้วก็เจ้าเด็กน้อยที่ถงถงเหลือเอาไว้ตอนที่แม่เธอตายไปแล้วมาอยู่ที่ห้างเช่นนี้หมายความว่ายังไง เย็นเซียนไม่เคยคบสหายที่ต่ำกว่าตนถงถงกับเธอก็ไม่ได้สนิทกันนักเพียงแต่รับรู้จากน้องชายว่าเธอกับน้องชายไม่ลงรอยกัน แล้ววันนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่ สวัสดีถงถงเธอสบายดีไหมไม่ได้พบกันตั้งแต่เรียนจบมัธยมปลายแล้ว เย็นเซียนเลือกที่จะทักทายกลางๆไม่ได้ระบุหรือว่าชี้ชัดเรื่องครอบครัวของเธอดูเหมือนว่านายพลหลี่คนนั้นที่เธอหมายปองเขาไว้เงียบจะยืนฝั่งถงถงและนั่นทำให้เธอต้องสงบเสงี่ยม อืมสบายดีถงถงเค้นความทรงจำของผู้หญิงตรงหน้าแต่พบว่ามีความทรงจำเกี่ยวกับเธอน้อยมากเพียงแค่รู้ว่าเป็นเพื่อนในห้องเรียนเดียวกันจะว่าไปหลังจากที่แม่ตายไปเจ้าของร่างก็วุ่นวายอยู่กับร้านสมุนไพรทำให้เธอไม่ค่อยได้คบค้าสมาคมกับใคร อีกอย่างที่คงเลี่ยงไม่ได้ก็คือเธอถูกตระกูลกู้กีดกันไม่ให้เข้าสังคมงานเรียนสักงานเธอก็ไม่เคยได้รับอนุญาต ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันหรือครับท่านนายพล ผู้พันเยี่ยนกล่าวพลางก้มตัวให้ต่ำกว่าผู้บังคับบัญชาแต่ทว่าผู้พันหลี่ไม่ตอบแต่เลือกจะมองไปทางเจ้าเด็กอ้วนตัวน้อยที่ท่าทางปากกล้าจนเขาชอบใจ เจ้าอ้วนบอกบิดาของเยี่ยนเสียไปสิว่าเขาทำอะไร เซียวหมิงคอเล็กน้อยที่โดนเรียกว่าเจ้าอ้วนแต่ก็เอาเถอะเห็นแก่ว่าเป็นนายพลสุดหล่อหมิงจะละเว้นให้สักคน เรียกอ้วนปกติหมิงอนุญาตให้แก่คนในครอบครัวเท่านั้นนะเพราะว่าเรียกด้วยความเอ็นดู คือเจ้าเย็นเสียเนี่ยปากเสียสมชื่อมาดูถูกพี่ถงไม่พอยังจะยังทับถมอะไรกับหมิงอีกนี่หมิงก็อยากจะรู้นะว่าบ้านผู้พันไม่ได้สอนมารยาทหรือไงอย่างเรื่องของหมิงก็เรียนโรงเรียนเดียวกับเขาอาจารย์น่าจะสั่งสอนบ้างนะ หรือว่าถ้าไม่สั่งสอนพรุ่งนี้จะให้พี่ถงพาอาเลยไปลาออกกับแค่พูดจาดีๆยังพูดไม่ได้ด้วยซ้ำขนาดคุณชายใหญ่หานยังเคารพพวกเขาสามคนอย่างดีเชิญไปถึงที่คฤหาสน์ไม่ได้รังเกียจนี่ไรมีพ่อเป็นถึงผู้พันใหญ่มากเลยมั้ง ใหญ่ขนาดที่ว่าพี่ถงถามถึงชื่อยังบอกว่าไม่มีสิทธิ์รู้แต่ด่าคนไปทั่วเสียชื่อตระกูล หลี่เหวินอี้ยิ้มขำจะอ้วนปากใช้ได้จนอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านจริงๆรายการ ผู้พันเยี่ยนไม่เคยเสียหน้าต่อหน้าผู้บังคับบัญชาขนาดนี้มาก่อนเขามองไปที่ลูกชายคล้ายอยากจะทำโทษให้เข็ดหลาบเสียจริง เออนี่คงเป็นคุณหนูกู้ใช่หรือไม่พรุ่งนี้ผมจะส่งของไปขอโทษถึงตระกูลกู้นะครับ แล้วก็จะกลับไปสั่งสอนเจ้าเด็กไม่รักดีคนนี้ให้ดีครับ ผู้พันเยี่ยนรีบไกล่เกลี่ยก่อนที่จะเป็นเรื่องใหญ่ถงถงที่ฟังอยู่ก็ได้แต่ถอนหายใจ เธอยังไม่ได้เอ่ยปากอะไรออกมาคนของตระกูลหานก็เอ่ยขึ้น คุณหนูถงถง คุณชายเลย และคุณชายหมิง ไม่ใช่คนของตระกูลกู้ต่อไป หากมีอะไรให้ติดต่อคุณชายรองหาน คุณหนูและคุณชายทั้งสามอยู่ในความดูแลของคุณชายใหญ่หานครับ คำว่าคุณชายใหญ่หาน แค่ได้ยินชื่อ ใครๆต่างก็ขนลุกแล้ว นี่หากว่าไปคุยกับคุณชายรองหานที่ยืนถือหางภรรยา ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ให้อาละวาดได้เต็มที่ จนคนทั้งเมืองต่างไม่อยากมีเรื่อง ส่วนนายพลลีเป็นพี่ชายบุญธรรมของภรรยาคุณชายรองหาน ไม่ว่าจากบนลงล่าง เด็กสามคนนี้ตระกูลเยี่ยนนับเป็นอะไร กล้าแตะต้องด้วยงั้นหรอ เย็นเสียนได้รู้แล้วว่าถงถงนั้นมีคนหนุนหลังที่ใหญ่มากๆ เธอรีบออกตัวแทนคุณพ่อทันที ถงถง เราก็คนกันเองทั้งนั้น อย่าถือสาน้องชายฉันเลยนะ เขาก็แค่เด็กนิสัยไม่ดี ฉันจะอบรมเขาเอง เย็นเซียนพยายามเอาน้ำเย็นเข้ารูป แต่ทว่าท่าทีของถงถงกลับไม่รับไมตรีจากเธอเลยสักนิด ฉันคิดว่าเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น ส่วนเรื่องนี้จะตัดสินอย่างไร ก็แล้วแต่คนของคุณชายใหญ่หานจะจัดการก็แล้วกัน วันนี้ฉันแค่มาซื้อเสื้อผ้าให้กับน้องชายทั้งสองของฉัน ถงถงคิดว่าแค่นี้เธอก็ทำให้ตระกูลเยี่ยมที่ดูถูกเธอต้องกระอักเลือดละกระมัง นายพลลีมีความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลหาน ภรรยาคุณชายรองหานเป็นน้องสาวบุญธรรมของนายพลลี ไม่ว่าอย่างไร ผู้พันเยี่ยนคงจะลำบากใจมากพอดู เย็นเซียนถึงกับหน้าซีด เธอเม้มริมฝีปากแน่น ทั้งมองไปทางนายพลลี หวังว่าเขาจะประนีประนอมสักนิด แต่ทว่า ผู้พันเยี่ยนควรสั่งสอนเราลูกๆให้ดี ใช่หรือไม่ หากจะพาออกมาด้านนอกสิ่งแรกที่ควรรู้จัก ก็คือมารยาท เซี่ยวหมิงสะใจนัก คล้ายกับว่าผู้พันที่อยากขับฟ้า ต้นตบหน้ากลางห้าง เขาจึงยกคิ้วให้กับเยี่ยนเสียไปสองที ก่อนจะสะบัดหน้า แล้วก็เดินตามพี่ถงเข้าไปร้านเสื้อผ้า ส่วนเยี่ยนเซียนกำหมัดแน่น คล้ายกับเก็บอารมณ์ภายใต้รอยยิ้มที่งดงามนั้นเอาไว้ เพื่อรอวันเอาคืนถงถง